สวัสดีครับผม Siriphot-Service ครับวันนี้มา service นะฮะล้างแอร์ Mitsubishi Mr. Slim นะครับ ตัวนี้นะครับ Mr. Slim นะฮะ เปิดแล้วไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับไม่ได้ล้างมานาน ค่อนข้างจะเยอะนะเห็นด้านในนะฮะ แต่ลมยังแรงนะฮะแต่ว่ามีอาการลมกระพือนิดหน่อยนะครับแต่ไม่มีเสียง แอร์น่าจะตันนะฮะเดี๋ยวเราล้างก่อนแล้วก็มา test อีกทีนึง ครับตอนนี้เราก็ถอดแผงออกมาแผงจะค่อนข้างดำเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเมือกติดนะครับ ด้านในจะมีเชื้อราค่อนข้างเยอะ นะสังเกตเดี๋ยวเราทำการล้างก่อน อันนี้แผงดำๆนะครับเราถ่ายรูปเอาไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างการที่ฉีดน้ำยาแล้ว แล้วก็ฉีดน้ำยานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้น้ำยาทำงานสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวฉีดน้ำ สิ่งสกปรกเยอะมากนะครับดันออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นคราบดันออกมาเรื่อยๆนะ คราบดำออกมา เยอะมากครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดอุปกรณ์ประกอบนะครับ เนี่ย พัดลมโครงกระรอกนะครับ แล้วก็ล้างน้ำ ทิ้งนะครับ ตอนนี้เราก็จะออกมาฉีดคอยล์ร้อนด้านนอกนะครับ คือตรงนี้นะฮะคอยล์ร้อนนะครับ ค่อนข้างที่จะ มอมแมมกันเลยทีเดียวนะฮะฝุ่นเยอะมากครับ ดำนะฮะ คอยล์ร้อนค่อนข้างตันนะครับฉีดน้ำแทบไม่ทะลุออกมาเลยนะฮะ ฉีดให้น้ำมันทะลุออกมาเลยครับ นี่ครับต้องฉีดจนกว่าน้ำจะทะลุออกมาขนาดนี้เลยนะฮะ แต่ที่เดิมเมื่อกี้นี้ตันมากฉีดแทบไม่ออกเลยนะครับ อันนี้เราก็ล้างเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับแผงขาวเลยทีเดียว ครับนี่เราก็มาดูด้านใน นะฮะ มองทะลุออกด้านหน้าได้เลยนะฮะ สะอาดครับ โอเคแล้วเราก็มาประกอบดีกว่า ตอนนี้เราก็ประกอบเรียบร้อยนะฮะ Mr. Slim นะครับ 12,000 BTU นะครับ เสียงนะฮะนี่ลมแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วเราก็ ลมทุกช่องออกเสมอนะฮะแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงฟื้อฟื้อฟื้ออีกเลยนะฮะ อันนี้ก็ โอเค เรียบร้อยนะครับ ส่งงานได้เดี๋ยวเราวัดความเย็นนิดนึง